ราศีที่ในช่วงนี้เจอศัตรูอยู่ใกล้ตัวได้แก่ชาวราศีมิถุนและราศีสิงห์ครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนบางทีเราเนี่ยคิดดีกับทุกคนเลยนะเราไม่เคยมานั่ง เพ่งโทษใคร เอาง่ายๆคือเราไม่เคยจับผิดใครอ่ะคือไปกล่าวโทษคนนั้นคนนู้นคนนี้ นะ เราไม่เคยเราระวังแต่ มันมีเรื่องเสียหายดิมันมีเรื่องที่ถูกบั่นทอนหรือเอาข้อมูล ที่มัน เป็นบวกเป็นลบ ไปให้แก่ผู้อื่นให้เราเสียหายมันไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะคือคนใกล้ตัว เพราะงี้ครับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวอริ โคจรนำหน้าดวงชะตาอริก็คือดาวอังคารโคจรวิปริต ผ่านไปผ่านมาในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งตุลานะ โคจรทับคุณก่อนเลยมักมีเรื่องเห็นไหมตั้งแต่เดือนตุลาวันที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ย แล้วก็จะมีเรื่องมาจนถึงปลายปีนี้ตอนนี้ดาวอริก็โคจรป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเราและอยู่ในเรือนกระดุมพระของเราแปลว่าเสียหายและเสียเงินเสียทอง ชาวราศีมิถุนต้องระวัง ไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัว ต่อมาราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนอริคือดาวเสาร์ จรเล็งชะตาในเรือนคู่ครองศัตรูคนใกล้ตัวก็คือคนรัก ช่วงนี้จะทะเลาะกับคนรัก ขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือเพราะเหตุ แห่งอะไรก็ไม่รู้ ทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องมาเป็นเรื่อง ทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจทำอะไรไม่คล่องตัวก็เพราะคนใกล้ตัวคือคนที่เรารักเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จะผ่านพ้นไปสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยก็คือต้นปีหน้า ส่วน ราศีสิงห์ ต้องให้พ้นพฤษภาคมปีหน้า ดังนั้นในห่วงช่วงเวลานี้ก็ตั้งสติด้วยความไม่ประมาทโบราณนะถ้าแบบนี้ก็ต้องมี กะลาพระราหูเหรียญพระราหูนะครับลูกนิมิตพระราหูต่างๆเนี่ยตะกรุดเบี้ยแก้ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นมงคลคุ้มครอง แล้วก็ให้คุณที่เกิดทั้งราศีมิถุนราศีสิงห์ตั้งตนด้วยความไม่ประมาทใช้คำพูดวาจากับคนใกล้ตัวอย่าให้อย่าให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเราจะไงก็แล้วแต่เราขอให้เรากายดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามวาจาดีไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อจิตใจดีไม่ริษยาไม่อาฆาตพยาบาททำความเห็นให้อยู่ในศีลในธรรม นะครับนี่คือมงคลคุ้มตัวเองเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เจอศัตรูอยู่ใกล้ตัวได้แก่ชาวราศีมิถุนและราศีสิงห์ฟันธงครับ